ในเรื่องผมคือ มีชื่อไอ้คราม หาเช้ากินคำด้อยค่า แม่ผมแฉลง แม่แก่ชราง ห่วงนักหนักหนาแม่นี้ น้ำค้างน้องสาวก็ไม่เอาใจใส่ แม่จ้องตามใจน้องเจ้า ครับไม่อยากขวาง ทางแม่เขา เดี๋ยวจะว่า กระเซา กระสี น้องดื้อรั้น แต่ฉันคนเลี้ยง ต้องหา ทางกล่อมเกลี้ยงขัดเกลา ถ้าหากน้องมันกลาง ก็ต้องว่าต้องกล่าว ไม่ให้เสียพงเผ่าน้องพี่ ไม่เตือนไม่ตัด จะขาดเป็นตอน จะสันดานสันดอน ไม่ดี ครับยังไงก็ขอฝากพระเอกปาวานหลานชายสวายด้วยนะครับขอบคุณแม่หมูนะครับที่ให้รางวัลสวายหลานชายแสวงและขอบคุณ พี่น้องที่มอบอะไรน้ำใจทาง ไลฟ์สดนะครับขอบคุณมากๆครับขอให้รวยตลอดปีขอให้โชคดีตลอดไป ก่อนไปหาเงิน เดินทำงาน จะไปหา นงคลานน้องน้ำค้าง หวังเตือนใจ ห่วงใยจัง น้ำค้างเจ้าเอ๋ย
บ้านทุ่งรุยลายใครๆก็รู้ น้ำค้างสวยหรู เลิศล้น ดวงไม่ บรรเจิดเพราะเกิดมาจน รู้สึกสับสนสุดซึ้ง เกิดเป็นสาวไทย ไกลถิ่นเห็นแต่พื้นดินกันดารป่านดงพงไพร สายไฟไม่ผ่านครองชนประทานไม่ถึง อยากเห็นสีแสงอยากแต่งตัวสวยอยากมีผัวรวยหรูหรา ให้โลกลำลือลงหนังสือดารา ถ่ายรูปลงหน้าปกหนึ่ง อยากเป็นดารา ใครก็อยากมารัง อีกครั้งจะดัง อย่าดึง ให้ชมความสวยสัก5 นาทีนะคะคุณพ่อขาคุณแม่ขา เขาว่าคนเราเกิดมาแข่งอะไรนะก็แข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนานี่นะสิมันแข่งกันไม่ได้พูดก็พูดเถอะนะจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า น้ำค้างเนี่ยเป็นคนสวยสวยที่สุดในหมู่บ้านย่านนี้เลยก็ว่าได้มีแม่ชื่อว่าแม่คล้อยมีพี่ชายอยู่หนึ่งคนมีชื่อว่าพี่เอกคามพูดถึงพี่เอกคามนะอุ้ยเซ็งเป็นบ้าเลยค่ะ ดูสิน้ำค้างสวยขนาดนี้ผิวขาวขนาดนี้ มันอยากให้น้ำค้างเนี่ยออกไปตัดอ้อยออกไปเกี่ยวข้าวเคยไปกับมันมาแล้วครั้งหนึ่งอุ้ยหน้านี่ดำหมดเลย ฉันไม่ชอบเลยกลับมาบอกแม่แม่น้ำค้างไม่เอาแล้วนะออกไปเกี่ยวข้าวออกไปตัดอ้อย ไม่ใช่ขี้เกียจนะแต่ฉันไม่ชอบชอบอย่างเดียวค่ะคือชอบเที่ยววันนี้เหมือนไอ้ค้างเนี่ยจะออกไปทำงานแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวเลยดีกว่า ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์คนมีสตังค์ดูท่าทางสง่าจะมองซ้ายมองขวาจะมองหน้ามองหลังจะพูดจาพาทีโอ๊ยฉันมีเสน่ห์จะรูปหล่อขี้เหร่ก็ถูกสเปคฉันจังไม่ต้องดูโงเ่เฮงก็รู้ว่าเจ๋งดวงแจ๋วฉันก็โดนอยู่แล้วนึกๆก็แปลกเสียจังแปลกเสียยิ่ง อุ้ยมันชอบจริงๆชอบคนมีตังค์รีบไปเที่ยวดีกว่า พี่ฉันนะเนี่ย
นี่หยุดก่อนนะ น้องจะไปไหน ข้างเอ้ยยังไปไม่ได้ ถ้าหยุดเดียว
มาเป็นลาหูอมจันทร์เลยนะ
แหมพ่อมึงขาวตายแล้วที่หาย พ่อมึงก็ดำเหมือนกูนี่แหละ
อย่ามาขวางหน้านะ
หยุดก่อนนะ นี่น้องจะไปไหน ข้างเอ้ยยังไปไม่ได้ถ้าหยุดเดียว
วุ่นวายจริงๆ
ตื่นมาทุกที ผมเห็นมันจะเที่ยว แต่งตัว หวาดเสียวสุดซึ้ง
ก็กูสวยอ่ะ
กลางวันทั้งวัน กลางคืนก็ยังสว่างใครชวนอะไรอีกครั้งไม่มีขัด ลาออกจากงานวิกก็ต่ออีการวัด เรื่องเที่ยวเอามันถนัดและเป็นที่หนึ่ง
แน่นอน
ชอบสายสายเดียวเที่ยวชอสะดึง
ก็สวยอ่ะ
สันดานหาดานดื้อเที่ยวดึก เปลี่ยนทรงสไตล์ อาศัยซ่อนตึก ยั่วให้หนุ่มมันจะคึกขังขึง แต่งตัวสะอใส่เกาะอก หนุ่งกระโปรงโชกกขาอ่อน
น่ารำคาญจริงๆเลย
หรือมึงจะอุ้มให้พวกหนุ่มๆมาอ้อนและเที่ยวทะลอนและทะลอนและทะลึง ชอบแต่งตัวกรีดเดินกรีดกราดและโทไม่มีมารยาทผู้หญิง นี่อีตอกะเต้น ชอบให้ไปเต้นสติงเราแม่อีลิตอาติดอาชิงอาติดอาชึง
ไอ้คำ
อาแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้ยมันยั่วในตาระวังจะถูกเขาฆ่าข่มขืน พวกผู้หญิงเขาอายแต่พวกผู้ชายมาลืนหานังกำดำปืนแข็งตึง
ไอ้น่าเกลียด
ถ้าผู้หญิงเป้าแตกออกมาแหวกหน้าต่างเดี๋ยวผู้ชายก็ลุกตั้งเป่าตึง
มึงเนี่ยนะ
ให้กูนั่งก่อนหัวเข่ากูไม่ค่อยดี
ไอ้คำ มึงรู้ตัวไหมฮะ ว่ามึงเนี่ยน่ารำคาญที่สุดเลยกูจะทำอะไรกูจะไปไหนทำไมมึงต้องคอยบ่นคอยด่ากูเนี่ยฮะ
มึงจะรำคาญอะไรกูนะก็กูพี่มึงนะเนี่ยมึงเป็นน้องกูกูก็ต้องคอยจู้จี้กับมึงสิไปจู้จี้คนอื่นเขาจะได้ด่ากูเข้าอ้าวมึงนี่เนาะอีกครั้ง
อะไร
เมื่อไรจะเลิกเปลี่ยนนิสัยสักทีโอ้โหงานการไม่เคยทำเลยตื่นเช้ามาแต่งตัวเที่ยวมึงจะไปไหนเนี่ยแต่งตัวซะสวยเลยเนี่ย
เอามึงไม่รู้อะไรหรือยังไงฮะก็วันเนี้ยวัดทุ่งลุยลายนะเขามีงานวัดกูก็ต้องแต่งตัวเนี่ยไปเปิดงานไปเที่ยวสตริงอะสิ
มึงจะไปงานวัด
ใช่ไหม
มึงจะไปเปิดงานให้เขา โอ้ไม่มึงเป็นเมียน้อยกรรมการวัดไง
แน่นอน ไอ้ค้าง
หายงานวัดเขาเริ่มนู่น6 โมงทุ่มนู่นนี่เพิ่ง8 โมงเช้ามึงจะรีบไปหาพ่อมึงไง
มึงนี่นะปากคอมึงเนี่ยนะ
มึงจะไปได้
บ่นได้ทุกวี่ทุกวัน
กูไม่อยากคุยกับมึงกูเกลียดรำคาญทะเลาะกับมึงแต่ก่อนมึงจะไป
ทำไม
มึงไปหุงข้าวกูกินก่อนรู้ใจมึงไป
ไอ้ค้าม มึงไม่รู้หรือยังไงฮะ มึงก็เคยให้กูหุงข้าวหม้อหนึ่ง สุก7 เม็ดมึงจะแดกได้ไหม
กูจำได้ติดตาติดใจเลยละเอาไปหุงข้าวก่อนแล้วค่อยไปดิ้นสติงถ้ามึงไม่หุงแล้วก็สติงมึงไม่ต้องดิ้นนะมึงดิ้นตรงนี้นี่แหละ
กูจะดิ้นตรงนี้ได้ยังไงฮะ
ทำไม
ตรงนี้ไม่มีดนตรีให้กูดิ้น
โดนตีนกูนี่ไง
ไอ้ค้าม
อีกครั้ง กูก็พูดกับมึงดีๆนะเนี่ย
วุ่นวาย โง่ยิ่งกว่าโคปะโถไอ้ค้ามอย่าเสือกมาตามตักเตือน
ยิบหาย เดี๋ยวกูจะถีบไปโน่น เอาไม่ได้เจอตั้งนาน หายเดี๋ยวนี้มีหงมีฮื้อด้วยให้กูปากห้อยตามไปอีก
โง่ยิ่งกว่าโค โทอีกคามอย่าเสือกมาตามตักเตือน สกุลมึงเหลือ คือขี้เรือนอย่าเสือกมาเตือนไอ้ตึง กูมีผัวขั้น มันคงเน่จะเกาะ กระปองอีกข้างอาขอพึ่งลมใบ อาศัยกูบ้างฟังกู สอนสั่งให้ซึ้ง กูขี่กาเล่นเล่นเล่น กูขี่กาเล่นเล่นเล่นกูนี่นั่งรถเบนซ์สบายอย่างมึงไอ้งั่งขี่แต่ลังควายอย่าอวดลวดลายทะลึง กูกินกุ้งลอยหอยหลอก อย่างมึงก็ขยะตำลึง
อีกครั้ง กูพี่มึงเนี่ย
พี่ไม่ใช่พ่ออย่าทำกูไปนะ น่ารำคาญ
ไอ้น้องถอยลอยหน้าเถียงพี่สอนขึ้นเสียงดีสัตว์
ไอ้ข้าว มึงด่ากูอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ส่งเสียงแจ๊ดแจ๊ด ทำมาแร่จัด พูดตูดสะบัด หน้าบึ้ง อาบานช่องไม่ปัดตื่นมาก็ผัดแต่แป้งโถหมกข้าวหมกแกงมันไม่ใกล้
ก็กูไม่ชอบ
นี่กระโปรงหลายหนแม่ต้องทนซักให้ เยี่ยวรถหมกไว้เหม็นหึง
ไอ้ข้าว
เราปูเหมาะบ่อาหมอนะตื่นนอนก็ไม่ แล้วมันไม่เคยสนใจจับ อาผ้าเปียกผ้าอื่นผ้าชื้นผ้าอับเขาก็ไม่ตากเขาก็ไม่พับเขาก็ไม่พึง และเสื้อผ้าไม่ซักอดีตแต่ควักมาใส่ กางเกงนุ่งกางเกงในหาเหนียวเหนอะ
ประจานกูหมดเลย
โอ้ยขี้กาก็เปื้อนตะขี้เกลื่อนก็เปอะ
ไอ้ข้าว
อาทอดทิ้งเลอะเทอะเหม็นถึง มึงจะขับเฟอร์รารี่มึงจะขี่เป็นเลนหรือจะนั่งรถเป็นบ้าบอง
ทำไม
ถ้ารถความตายถ้ามึงจะได้ขี่ต่อโน่นสุดท้ายรถปอเต็กตึง
ไอ้ข้าว
เขาหลอกมึงเล่นถ้ารถเป็นมันไล่ รถอีแตนถ้ามันก็ไม่รับมึง
ไอ้ข้าว
ไม่หุงข้าว
ไม่
ไม่หุงข้าวกูจะตี มาเล่นไอ้ซะดิ ทางยังอีกอย่าหนี ยัง หายกูเหนื่อยนะเนี่ย
อะไรกันลูกน้ำค้าง
ไม่ตบฉันทำไมเนี่ย
อะ ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอตบทำไมเอะอะวายวายมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็อีกค้างสิแม่ ฉันแค่ใช้มันไปหุงข้าว มันกลับเถียงฉัน มันด่าฉัน
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนางฟ้าที่แสนดีนะคะให้รางวัลอัญชลี
ครับ
3,000 บาทขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดีครับและขอบคุณไปถึง คุณบุญช่วยนะครับคุณบุญช่วยแล้วก็คุณอุทัยด้วงทอง ที่ร่วมทำบุญ ในวันฌาปนกิจคุณพี่เพชรเกษม
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ทั้ง 3,000 ครับผมทั้ง 3,000 บาทเลย
อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันแค่ใช้มันไปหุงข้าว มันไม่ยอมไปหุง หนำซ้ำยังไม่พอ มันยังด่าฉัน มันยังดูถูกฉันต่างๆนานา ฉันโมโหขึ้นมาเลยขับตีมันมา แต่ฉันเป็นพี่มันนะแม่ ฉันไม่มีสิทธิ์ตีน้องเลยหรือ
เป็นพี่มีสิทธิ์ที่น้องได้หรือ ไอ้คามมึงเป็นพี่ก็จริง มึงอย่าถือสิทธิ์เป็นพี่ที่จะตบตีน้องกูนี่เป็นแม่แท้ๆหนึ่งกูยังไม่เคยตีน้ำค้างเลยสักนิดหนึ่ง มึงเป็นแค่พี่ มึงฟังนะไอ้คามนะ มึงเป็นลูกผู้ชายคนเดียวในบ้านเนี่ยหน้าที่ของมึงอะนะจะต้องออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าวทำงานหาเงินมาให้แม่ ไม่ใช่จะอยู่ในบ้านตบตีน้องแบบนี้ดูสิเจ็บไหมลูกน้ำค้างเจ็บตรงไหนลูก
แม่จ๋า แม่ พอเลยแม่พอฉันขี้เกียจจะฟังแม่ทะเลาะกับมันแล้วและฉันก็ขี้เกียจเห็นว่ามันจะต้องมาเนาะง้อแม่ แม่ฟังฉันนะถ้าเกิดแม่รักค้าง แม่จะต้องเลือกถ้าเกิดบ้านหลังนี้มีไอ้ค้างจะต้องไม่มีน้ำค้างแต่ถ้าเกิดบ้านหลังนี้มีน้ำค้างแม่ต้องไล่ค้างจากบ้าน
อีกครั้ง
ค้างใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวแม่จัดการเองนะลูกนะลูกสาวของแม่ต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
แม่จัดการเลยนะแม่
ที่มึงกล้ายื่นคำขาดกับแม่อย่างนี้เฉลย แม่ โอ้ขอบคุณฉลู ขอบคุณฉลู ตัววันตัวคืนนะลูกนะ
อ๋อ
ให้เจริญเจริญ
ขอบใจจ้าขอบใจนะลูก
โอ้แม่คุณไม่ทูลหัวใจดีแต่เด็กเลยขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณ เฮียเหน่งไก่สดนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ที่มอบพวงมาลัยให้กับอัญชลีขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แม่จะตามใจมันไปถึงไหน แม่เขาจะให้ท้ายมัน แม่ฝันว่ามันจะเป็นดารา หวังหรือว่ามันจะเลี้ยงแม่ สักวันหนึ่งมันจะทิ้งแม่ไป น้ำตาแม่จะเช็ดหัวเข่า แม่ฉันก็เป็นลูกแม่นะ อย่าไล่ฉันไปไหนนะ ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆแม่ ให้ฉันได้คอยดูแลแม่ก็พอนะแม่
ดูแลแม่ก็พอแล้ว ได้ยินใช่ไหม ไอ้คาม มึงเป็นแค่พี่มึงไม่ใช่พ่อมึงไม่ใช่แม่ แต่มึงกลับด่าน้องว่าน้องเสียหาย น้ำค้างมันเอ่ยมาแล้วบ้านหลังนี้ ถ้ามีน้ำค้างก็จะไม่มีไอ้คามเพราะฉะนั้นบ้านหลังของยายคอยนี่ไม่ต้องรับไอ้คามไปใส่หัวออกจากบ้านไป
แม่ แล้วฉันจะไปอยู่ไหนแล้วแม่ ฉันก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะเนี่ย
ได้
โอ้ขอบคุณเสียเหน่งไก่สดจากอุทัยธานี
หยุดนะไอ้คาม ตัวดำเหมือนควาย ลูกกู คุณนายน้ำค้า
ใช่จ้ะแม่จ๋า
น นั่งปากห้อย ถอยไปห่างๆอย่ามาทำกลางอวดเก่ง ราศีกระจาง น้ำค้างมันจับ ดวงมัน ไม่อับ มันเอง มันเอง จำเอาไว้ สันดาน
ทำดีมากจ้ะ
ไงลูก
นั่งน้ำตาหล่น ครามโดนแม่ไล่ แต่ ไอ้ครามมันก็ไม่ เคืองแม
แต่กูเค่รื่องมึง จานมาว่าลูกกู
ไม่เกลียดไม่โกรธ ไม่โทษแกง ครามยังรักแม่เหมาะเม็ง แม่เชื่อน้ำค้าง แม่ไม่ฟังคำอยู่ไป ไอ้คราม ขวางคอ
แม่ทำดีมาก
ขอลาบ้านเก่า ลาเหล่ากอง อยู่เถอะ เพราะมึงโตและเก่ง
ไอ้คำ
ไอ้สันดานต่อหน้าแม่มึงยัง
เอาไม่
ปากดีนะมึง
กล้าด่าน้องเดี๋ยวกูตบหน้าซะเลยไอ้นี่ไป
ฉันกลัวแล้วแม่ ฝ่ายลูกผู้หญิง โอ้ยก็ยิงก็เยอะ ฝ่ายแม่ผมก็เหอะอะไรชิบหาย อีคุณนายงอน
ทำไม
อีนอนหงาย
วาย
ต่อไป
ไอ้คำ
ถ้ามึงจะอายร้องเอง
ปากมึงนี่นะ
แม่ด่าไอ้คลามว่าตัวดำเหมือนควายแต่อีค้างซึ่งเป็นคุณนายอะไรเช่าแน่
แน่นอน
นะลูกนะ
อย่างดีมึงก็ได้เป็นอีคุณนายกระแดะ มึงจะเดินท้องแปะบวมเปล่ง
มึงนี่นะ
อยากสดอยากสวย ถ้าอยากรวยยศศักดิ์
ทำไม
ทำไมไม่ไป สมัครสอสอ
เดี๋ยวไอ้คำสอสอนี่ผู้หญิงสมัครได้เหรอวะ
นายกรัฐมนตรีผู้หญิงยังมีเลยทำไมสอสอผู้หญิงจะมีไม่ได้เรา
อุ้ย
มึงอยากเป็นไหมล่ะกูจะเชียร์ให้
กูอยากเป็นนะสิอยากเป็น
กูรู้จักเสียเหน่งคนรวยเศรษฐีอุทัยธานี
จริงเหรอ
เดี๋ยวกูจะฝากให้เขาไปเชียร์ให้มึงเป็นสสมึงจะเอาไหมเล่า
เอาสิเอา
เอานะเอานะ อยากสดอยากสวยถ้าอยากรวยยศศักดิ์
เออ รวยแน่แม่
น้องก็ไป ให้สมัครอสส
ฝากด้วยนะคะ
เอ๊ะ จะอยู่พรรคไหนพรรคอะไรดีหนอ ตั้งชื่อให้ ชูช่องามเชง
ตั้งซิตั้ง
เลือกตั้งสส เขาก็เลือกเสร็จ ถ้าเลือกไปทุกเขตเหมาะสม แต่ไอ้พรรคสำคัญชนิดพรรคมารสังคมให้อย่าไปชื่นให้อย่าไปชมต้องเชง นี่เลือกน้องผมมั่ง
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวอีค้างจะไปสมัคร
ฝากด้วย
แต่อีค้างอยู่พรรคสำเพ็ง
ไอ้ข้าว แม่ดูมันสิ
ไปเลยไปเลย อย่า ต่อหน้ากูยังกล้าพูด
แม่จ๋า
ไอ้ลูก
แม่วันนี้น้ำแต่งตัวสวยไหมจ๊ะแม่
สวยสิลูก
ก็ถ้าเกิดวันนี้ ตัวสวยเนี่ยน้ำค้างขอตังค์แม่สัก200สิแม่
ขอตังค์200 ได้สิลูกวันนี้แม่ได้ตั้ง
ใช่จ้ะ
3,000 ลูก
โอ้ยแม่น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวแม่ให้เลยลูก
จ้ะแม่งั้นน้ำค้างเนี่ยไปเที่ยวงานวัดก่อนนะแม่แม่อย่าลืมโอนให้น้ำค้างนะแม่นะขอบคุณค่ะ
เที่ยวนะ